สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีใจความว่า ลุงเกิบลุงเกิบมีคนเขาว่าลุงแนะ ลูกน้องทนายต้มเล่นลุงสมเกิบซะเสียสุนัขเลย นอกจากจะไม่เชื่อ เรื่องมีคนปลอมลาย ของเจ๊ลาตายแล้ว ยังลามไปถึงเรื่องกล่องดำทิพย์ แค่นั้นไม่พอลามไปถึงหน้าที่การงานอีก เป็นผม ผมไม่ยอมนะลุงเกิบ เจ๊ลาตายมาช่วยลุงเกิบด่วน โดยลูกน้องทนายโต้มได้มีการโพสต์ข้อความว่า โพสต์หนึ่งใช้อักษรย่อสก มาแรกๆคิดว่าดีสุดท้ายแม่งก็เริ่มเก๊ อีกโพสต์หนึ่งก็โพสต์ว่า คดีหวย30 ล้านชนะ เพราะเรื่องสัญญาณของโทรศัพท์ แต่เอ๊ะ เรื่องกล่องดำกกอกทำไมนานนาน นานเกิน ไอสัตว์ อีกโพสต์หนึ่งก็โพสต์ว่า คดีกล่องดำเจอตอดี อย่าอ้างโควิดนะ แม่งไม่สุดจริง กลัวก็ไม่น่าจะทำแต่ทีแรก รับไปเท่าไหร่อ่ะคดีนี้ อีกโพสต์หนึ่งก็โพสต์ว่า คดีเครื่องดักฟัง กล่องดำหยุดแถเพื่อเอายอดไลค์เถอะ บอกเขาไปตรงๆว่าแกกลัวความยุติธรรม กลัวก็ไม่ต้องทำทนายคนอื่นมีชัดเจนกว่าด้วย หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มีความจริงกันบ้างไหม อะไรก็ตามที่วิ่งเข้ามาหากันแล้วมีผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง มักจะลงเอยแบบนี้ครับ อุ๊บค่อยโบรู้ค่อยนอนนา พวกมันทั้งสองพวกพอๆกัน ไม่ลดหลั่นจากกันเลยความคิด ระยำพอกัน ไอ้ขี้เรื้อนสมเกิบโกนาดาน จะขอเคลียร์แม่น้อง พวกไอ้ขี้เรื้อนก็ด่าแม่น้อง แถมประกาศจะตบกลางถนนตรงสี่แยก ตกลงและสรุปหน้าหอยสันดานสามพอกัน คือเป็นคนที่ไม่ลืมคำพูดอะค่ะ ก็เลยสรุปว่า มันเลวพอกัน มันเก๊จริงๆสมเกิบ มันเคยว่าความเปล่ามันนักจัดรายการวิทยุ สมัครสส ก็สอบตก เลยไปเป็นศิษย์อาจารย์แจ๋ว อย่าไปหลงกลพวกนี้นะ มันหลอกดาว ไม่หลงกลหรอกครับจัดไปตามน้ำครับ นางละตายมันกำลังสร้างเรื่องคดีให้กับตัวเอง เจ๊ลาตายทำเอาสมเกิบอยากจะลาโลกครับ นี่แหละผู้ต้องหาไม่รอดแน่ๆล่ะ เอาจริงๆสมควรทนายเกิบ อีกทนายก็ไป ตามกฎ สมเกิบพูดจาหมาเห่าใบตองจริงๆดีแต่ปากสร้างยอด ไม่จริงสักเรื่อง จริงของคนวิจารณ์ เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลท่านหนึ่งนะคะ โดยชาวโซเชียลท่านนี้ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า ไอ้นีสงแต่เช้านี้โดนเม้นด่าซะอ่วมเลยครับ มี 64 เม้น คนด่าสัก 90% เรื่องที่โดนด่าหนักสุดคือเมื่อไหร่จะแฉวะ รอฟังจนรำคาญแล้วเว้ย ไอ้โง่คดีน้องยังไม่ถึงขั้นตอนของศาล ใจดำกับผู้ต้องหา รู้แล้วไม่พูดไม่บอกตำรวจ ผมทำนายชะตาไอ้เนสองได้เลย มันจะขาลงตามรอยไอ้เนหนึ่งแน่นอนครับ โดยไอ้เนสอง ได้บอกว่า ทำคลิปผ่านช่อง YouTube คดีให้ตำรวจเขาทำไปเถอะ ส่วนเรื่องของครอบครัว เราก็ต้องปกป้อง นิทานหลอกเด็กหยุดเถอะครับ โดยคอมเมนต์บางส่วนก็ได้มีคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่กล้าหรือกลัวความปลอดภัยก็ไม่ต้องออกมาพูดว่าจะแฉหรอกค่ะ พูดแต่คำเดิมพอมันซ้ำๆทุกวันแต่ไม่มีอะไรคืบหน้า ก็มาทำให้เขาเอื่อมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นมั่ง ไม่ใช่ใครคิดต่างจะออกมาด่าเขาอย่างเดียว คดียังไม่ได้สรุปสำนวนส่งอัยการเลยจะอยู่ในศาลได้ไง ยืนอยู่บนความถูกต้องและความเป็นจริง ผิดคือผิดฝืนให้เป็นถูกไม่ได้หรอก ถ้ารู้อะไรทำไมไม่พูดออกมาคะ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิด ถ้าลุงไม่ได้ทำแต่จำเป็นต้องปกป้องพี่น้องร่วมสายเลือดของตัวเองไว้ละ ก็ใจดำเกินไปนะคะ เริ่มเบื่อแล้วล่ะค่ะแต่แต้เอ๋ย ก็ยังไม่คิดจะช่วยอยู่ดีขอให้แกเก็บไว้จนตายไปเลยนะ ใช่ค่ะจะปิดความจริงกันไปทำไมคะ สงสารทรมานเขา เขาไม่ได้ทำอะไรความจริงก็คือความจริงค่ะ ถ้าไม่กล้าหรือกลัวในความปลอดภัยก็ไม่ต้องออกมาพูดว่าจะแฉหรอกค่ะ พูดแต่คำเดิมๆพอมันซ้ำๆทุกวันแต่ไม่มีอะไรคืบหน้าก็มาทำให้เขาเอื่อมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นมั่งไม่ใช่ ใครคิดต่างก็ออกมาด่าเขาอย่างเดียว รู้อยู่เต็มอกว่าใครทำน้องควรออกมาพูดได้แล้วค่ะ เหมือนที่นัดแต่หลอก FC นะคะว่าจะแฉ แต่ไม่แฉค่ะเพื่อเพิ่มยอดไลค์ ถ้ารู้ว่าใครทำผิดจริงแล้วช่วยกันปกป้อง ยังอยู่ได้อย่างปกติ นี่มันก็ไม่ใช่แล้วนะ นี่คือคอมเมนต์ที่เขาด่าว่าต่อว่าแต่หลังจากที่ได้มีการลงคลิปที่บอกว่าคดีให้ตำรวจเขาทำไปเถอะส่วนเรื่องของครอบครัวเราก็ต้องปกป้อง โดยหลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า พูดจะแฉจะแฉไม่แฉสักที ถูกใจทุกเม้นเลยนับถือนับถือยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมฮ่าฮ่าฮ่าคดียังไม่ผ่านอัยการเลยจะอยู่ในชั้นศาลได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่าบวกธรรมชาติของปลอมๆอยู่ได้ไม่นานหรอกครับนี่คือธรรมชาติของชีวิต ใช่เลยครับอะไรที่ปลอมมันก็จะอยู่ไม่ได้นาน สมน้ำหน้ามันครับถล่มให้ยับเอาให้งูหัวไม่ขึ้น มันด้านค่ะ ข้าก็เบื่อฟังมันมันพามรอนานมากๆมันทำตัวเองทั้งนั้น ก็แค่พูดให้พี่สาวไม่ดีในสังคม บอกจะแฉจะแฉ ไม่เห็นมันทำหาเหวอะไร พูดเหมือนจะใส่ร้ายพี่สาว พูดค้างไว้ให้สังคมติดใจในคำพูดของมันว่ารู้ทุกอย่างไอ้สตอ แกไม่อยากได้รางวัลนำจับหรือไอ้แต่ตั้งเป็นล้านแกจะแฉ จะพูดอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของคดีแกก็พูดก็แฉไปดิ แกไม่สงสารหลานของแกหรือไอ้ฝ่าย พูดยังไงยังไงก็เข้าตัวหมดแหละคอยดูสิ อย่าไปให้ค่าของมันแค่พูดบักแต่ กับตาชมชาญพูด มันแค่พากันเมาเหล้าขาวแล้วมาพูด